มาต้องโอ้ยส่งมาเหวี่ยงโค้งโอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่เหวี่ยงเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับรถสบายๆเนี่ยนะครับ30กว่าๆเนี่ยแตะคันเร่งก็มีแรงแตะคันเร่งก็มีแรง
การขับรถ ขึ้นดอยนะครับถามว่ายากไหมสำหรับรถปัจจุบัน ต้องตอบว่าไม่ยากครับถ้ารถมีเรี่ยวแรงดีแรงบิดดี นะครับก็ เดี๋ยวนี้เกียร์ดีตลอดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองขับนะครับ BM G30 คันนี้190แรงม้าครับก็อาจจะง่ายหน่อย นะครับถ้าเป็น Eco Car ก็ จะอาจจะต้องใช้เรี่ยวแรงในการกดคันเร่งมากหน่อยนะเดี๋ยวดูนะครับคุยไป ถ่ายคลิปไปนะครับบอกเรื่องราวไปเกี่ยวกับการขับนะครับขึ้นดอยสุเทพ ดอยสุเทพตอนนี้ไม่เห็นนะหมอกควันเดือน วันนี้ที่อะไร7นะครับหรือ6โอ้จำไม่ค่อยได้7
7 7
มีนาคม25อะไรพศ
6 7
67 จำเดือนวันปีไม่ได้นี่ใกล้แล้ว ใกล้อัลไซเมอร์แล้ว <laughs> ทดสอบวันนี้นะครับขับรถไปจริงๆผมทำ2คลิปนะกล้องแผ่นวันนี้นะครับผมมีโน้ตบุ๊กให้เวลาแผ่นช้าๆเนี่ยกล้อง <laughs> ผมมี iPad ไปเนี่ยนะไม่ใช่อะไรครับเป็น OBD2 ของช่างผมกำลังดูอุณหภูมิความร้อนไปด้วยในตัวนะครับก็เลยทำ2คลิปไปด้วยในตัว แล้วก็ อีกคลิปก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการขับนะครับรถยนต์ ขึ้นดอยสุเทพนะครับ ขับรถขึ้นดอยถามว่ายากเย็นไหมนะครับสำหรับ คนที่เป็นมือเก่าแล้วมีประสบการณ์แล้วผมว่านะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เขาขับได้หมดเพราะมีประสบการณ์ แต่สำหรับมือใหม่อย่างเช่นลูกสาวผมอย่างเงี้ยนะครับกำลังหัดขับรถไปใหม่ๆนะครับการขับรถขึ้นดอยอย่างนี้ก็อาจจะนะครับพบปัญหาได้นะครับถ้าไม่รู้หลักก่อน เอาง่ายๆนะครับก็ขับไปตามโค้งตามทาง รถเลี้ยวแรงถ้ารถดีนะครับอย่างถ้าลูกสาวก็ใช้ Honda City ก็เลี้ยวแรงดีขึ้นดอยก็ไม่มีปัญหาครับ เกียร์ดีอย่างเดียวก็กดคันเร่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันไม่หมดก็ ไม่มีปัญหานะครับมันก็จะมีเกียร์ S ให้อีกเกียร์หนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มรอบ แต่สำหรับเจ้า BMW นี้นะครับก็ ขับไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะกล้องหันไปดูเส้นทาง นะครับผมก็ใช้เกียร์ดีไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆ ทางมัน2เลนก็จริงนะแต่มันเป็น2เลนที่มันไม่มีไหลทาง ก็จะแซงกันลำบากนะเนี่ยอย่างผมเนี่ยมาอยู่เลนซ้ายเนี่ยมันก็คับเลนเลยนะครับออกแลบๆไปเลนกลางด้วยจริงๆมันไม่เหมือน2เลนเต็มเท่าไหร่นักนะ บางช่วงเพราะฉะนั้นการขึ้นดอยสุเทพ เฉลี่ยก็คือถ้าไม่ได้แซงนะอย่าตีคู่นะครับก็ ขึ้น ทีละคันทีละคันนะครับอย่าตีคู่สลับฟันปลาได้ ความเร็วที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ30 40 50 เกียร์อัตโนมัติก็แช่อยู่ที่เกียร์ D นี่กล้องมาทางนี้แผ่นจะช้าเดี๋ยวเวียนหัวหน่อย เกียร์ D ถ่ายตูดฝรั่งหน่อยเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องครับขออภัยขออภัยโอ้ยนี่ฝรั่ง ผ่านผ่านผ่าน อย่าไปบอกแม่นะ ยี่ถึงไหนแล้วลูกนะ
อะไร
ก็คุยถึงไหนแล้วเนี่ยลืม
ไม่ได้ฟัง
เห็นตูดฝรั่งก็ลืมเลยเนี่ยอ๋อก็ขับด้วยเกียร์ D ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับขับขึ้นมาเรื่อยๆไม่ยากเย็นอะไรเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับขับ รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็ขับได้เรื่อยๆนะคันนี้ก็ เนี่ยฮะเลี้ยวโค้งก็ไม่ต้อง ถ้าขับไม่เร็วมากไม่มีอะไรมากนะครับก็ไม่ต้องตีวงตีแวงอะไรมากมายนะครับขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีคนเดินเท้าด้านซ้ายด้วยระวังนะครับ อยากจะเดินป่าแต่ก็ใช้ใส่ชุดนี้โบเยโปโลเยมากเลยนะ ผมนี่ชอบพูดนอกเรื่องเรื่อยเลยนะตอนนี้กำลังคุยเรื่องขับรถขึ้นดอยนะครับขับรถขึ้นดอยดอยสุเทพนี่ถือว่าเป็นเบสิก แต่ก็ไม่หมูนะสำหรับมือใหม่นะครับอย่างก็ลูกสาวผมนี่ก็ถือว่า มือใหม่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่มันก็ไม่ยากความชันมันก็ไม่เท่ากับภูทับเบิก นะครับหรือว่าเส้นอื่นๆนะครับอย่างเช่น ทางขึ้นดอยแม่กำปองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทซ้อมได้ดีคนเชียงใหม่อาจจะได้เปรียบนะครับขับรถใหม่ๆแล้วก็วันหนึ่งก็ต้อง ขับรถ ทางเรียบได้แล้วก็ต้องมาสอบผ่านการขับขึ้นดอยสุเทพหลายคนพอบอกขึ้นดอยนี่ก็ยังประมาทอยู่นะ แต่ปัจจุบันนี้ผมจะบอกให้ว่ารถยนต์เกียร์อัตโนมัตินี่มันขับได้ยกเว้นรถที่ไม่ใช่เทอร์โบ พวกรถเบนซินอีโคคาร์อาจจะมีปัญหานะครับบอกได้เลยบางรุ่นจะมีปัญหา ขับขึ้นไปทั้งหมดนั่ง4นั่ง1เนี่ยนั่ง1นั่ง2ขึ้นได้พอนั่ง3นั่ง4เนี่ย มันอาจจะหมดก็ได้นะครับกำลังหมดเลยเกียร์หมดเลยก็หมายความว่าเกียร์1ก็ยังเบอร์คือรอบมันไม่ถึง เนื่องจากเครื่องพวกนั้นเป็นเครื่องเบนซินต้องการใช้อยู่ประมาณสัก 4,500 รอบ นะครับแรงบิดมา สูงมากนะครับแรงบิดมาที่รอบสูงเกินไปดีกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าอย่างเป็น Honda City เนี่ยแรงบิดมาอยู่ที่แม้จะเป็นเครื่อง 1,000 ซีซีนะแรงบิดมาอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบก็มาละนะครับแรงบิด ถ้าเป็นนิสสันอมิร่านี่มาที่ 2,200 รอบ แต่ถ้าเป็นรถพวกดีเซลเดี๋ยวนี้ก็มากันอยู่ที่โอ้โหคนเดินถนน อยู่ที่ประมาณสักพันกว่า 1,400 1,500 รอบเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ที่เห็นคนเดินถนนใช่ไหมครับผมนี่ขับ อิงซ้ายมากไม่ได้นะต้องขับเลนขวาแต่เวลาขึ้น2เลนนี้ผมก็ไม่ขับขวามากนะ ผมก็จะดูกระจกหลังด้วยถ้าไม่มีใครตามผมมาเลยผมจะขอกินซ้ายนิดหนึ่ง เพราะว่าผมกลัวเลนฝ่ายตรงข้ามที่ลงมาเนี่ยมาบวกแก้มไฟขวาผม นะครับเพราะบางคนมันตัดโค้งลงมาหรือดาวฮิลลงมาเจอบ่อย นะครับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่สันทัดการขับขึ้นเขาลงเขา ขับก็เหมือนลายข้างหน้านี่ก็เหมือนซีวิกลายข้างหน้านี่ก็โอเคนะดูซีวิกคันหน้าทรงมันก็ยังสวยอยู่เลย นะครับเดี๋ยวนี้รถมันตกรุ่นไวเลย นะครับ ตกรุ่นก็ปล่อยไปไม่ซีเรียสมากนะครับถ้ามันยังขับได้ดีนะครับรับใช้เราอยู่ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไป ปรับเปลี่ยนอะไรมากนะ10 ปียังใช้ได้ดีอยู่ก็โอเคใช้ต่อ นะครับ ถ้า15 ปีไม่ไหวก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าวันนั้นมีคุณอยากจะขับรถรุ่นใหม่ตลอดเวลา5 ปี 6 ปีเปลี่ยน6 ปีเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับเงินในกระเป๋าแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นบางคนมีมากเขาอยากเปลี่ยนก็เขาก็ไม่ผิดนะ คนที่ใช้รถ ลากมา20 ปีก็ไม่ผิดนะแต่อายุเยอะรถก็ต้องดูหน่อย นะครับดูแลหน่อย คนเดินก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมอกควันก็เยอะหายใจออกเนี่ย
ขับขึ้นไปนี่ก็ ช้าเข้าไว้ครับถ้ารถสบายๆแล้วก็มีแรงเนี่ยนะครับ มันขับช้ามันสามารถที่จะขับได้แต่รถบางรุ่นบางอะไรเนี่ยครับเรี่ยวแรงขับช้ามันไม่มีขึ้นเขามันจะต้องเหวี่ยงส่วนใหญ่เป็นเครื่อง รถยนต์ที่ แรงบิด ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับเวลาขึ้นเขาเกียร์ก็ไม่ค่อยดีต่อเกียร์ก็ไม่ค่อยมีแรงด้วย อะไรด้วยเวลาขึ้นเขามาต้องโอ้ยส่งมาเหวี่ยงโค้งโอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่เหวี่ยงเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับรถสบายๆเนี่ยนะครับ30 กว่าๆเนี่ยแตะคันเร่งก็มีแรงแตะคันเร่งก็มีแรง เวลาขับรถขึ้นเขาเนี่ยมันต้องขับด้วยอารมณ์ประมาณนี้ได้ด้วยชิวๆไม่ใช่โอ้โห ยกเป็นจะดับ ยกเป็นหมดแรงก็เท่ากับว่าต้องส่งขึ้นตลอดฮือบางคันถ้าเป็นรถพวกดีเซลนะครับ ควันยิ่งดำกบตูดเข้าไปแล้วโอ้โหถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็ยกคันเร่งเผลอจะดับเอาพวกนี้ก็ต้องหลีกทางให้เพราะเขา เหมือนจะแย่แล้วเวลาขึ้นดอยแต่รถรุ่นใหม่ๆนี่กำลังวังชามัน โอเคเลยทำให้เราไม่ต้องเสียบุคลิกในการขับรถขึ้นเขาแบบ ต้องใช้ความเร็วมากมาย การใช้ความเร็วขึ้นเขาในโค้งที่เราไม่ชิน เยอะๆด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยนะครับมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าเรายังไม่ชินโค้งยังอ่านโค้งไม่ออกอะไรต่างๆส่วนใหญ่จะไม่ชินโค้งมากกว่า นะฮะแล้วยิ่งถ้าไป ผสานกับฝ่ายตรงข้ามที่สวนมา ตัดโค้งมาด้วยก็นั่นแหละครับ บวกแน่นอนเนี่ยรถผมจะมีหนูก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแกะขนมอยู่ เสียงมีเข้าโทรศัพท์ตลอดเลยครับเดี๋ยว คนชมอยากดูหนูตัวนี้จังเลยว่า <laughs> ขับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็จะถึงโค้งขุนกันนะครับ เข้าโค้งเนี่ยนะครับถ้า เลนมันประมาณอย่างเงี้ยเลนกึ่งจะไม่ถึง2เลนเนี่ยนะครับบางทีมันก็ต้องมี แลบมาตรงกลางบ้างเนี่ยกิ่งไม้ถล่ม บางทีอยู่ซ้ายสุดเนี่ยขอบไม่มีขับยากถ้าพลาดพลั้งไปนิดนึงเนี่ยล้อซ้ายร่วงเลย ขึ้นดอยสุเทพนี้จุดยากมาอยู่ที่ การเข้าโค้งขุนกัน นะครับโค้งขุนกันนี่ ถ้าเราเข้าอยู่ในโค้งในนะครับและยกคันเร่งโอ้อันนั้นแหละผมลองรถผมมาอย่างเงี้ยทุกทีนะครับลองดูว่ารถมันมีแรงหรือเปล่านะครับถ้ามาโค้งขุนกันแนะนำนะครับเข้าโค้งนอก นะครับอันนี้ผมลองเนี่ยถ้าผมก็ยกคันเร่ง แล้วผมก็เติมผมจะดูว่ารถผมมีแรงหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับถ้ารถมันมีแรงเนี่ยนะครับมันสามารถจะเติมคันเร่ง แล้วมันก็ไปต่อได้สรุปเจ้า G30 ก็ไปได้ นะครับสบายๆเคยเอานิสสันไม่ใช่ครับ Toyota A-Type นะครับมาลองทีหนึ่ง A-Type นั่ง4คนเลยนะครับขุนกันเนี่ย เลี้ยวปุ๊บยกคันเร่งนิดนึง <laughs> โอ้โห เติมไม่ออกเลยครับเติมไม่ออกเลย ถึงดอยสุเทพพอดีครับ
ทดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ลองความร้อน BMW ขึ้นลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ต่อมาก็เป็นภาคขึ้นดอยเรียบร้อยใช่ไหมก็ต้องมีลงดอยเนาะ ก็ทำให้ดูว่าลงดอยยังไงนะครับสำหรับเจ้า BM G30 คันนี้ ตอนนี้ลงเกียร์ D อย่างเดียวเลยปล่อยเท้าจากเบรกนะครับไม่มีอะไรนะไม่มีระบบช่วยเบรกอะไรนะครับความเร็ว36 37ขับด้วยเกียร์ D อย่างเดียว มันก็ดึงดีนะคือสมองกลเนี่ยถ้ามันฉลาดมันจะรู้ว่าเราประมาณไหนเนี่ย นะครับมันควรจะเปลี่ยนเกียร์ให้หรือเปล่าโอ้แต่มุมนี้ไม่ไหว <laughs> ก็ต้องแตะเบรกต้องแตะเบรก นะครับแหมจะถึงขั้น downhill ด้วยตัว D เลยมันก็ เป็นไปไม่ได้นะมันต้องมีแตะเบรกบ้างนะครับ ผมกำลังจะมองว่ามันจำเป็นต้อง change เกียร์ไหม นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถนะครับสมัยใหม่นี้นะครับปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องแนะนำนะแนะนำ change เกียร์หน่อยบวกลบบวกลบบวกลบนะครับเกียร์อัตโนมัติเดี๋ยวนี้มี paddle shift หลังพวงมาลัยด้วยไม่มีหลังพวงมาลัยอย่าง BM คันนี้ก็มีตัวนี้ครับเนี่ยฮะ ตบมาที่นี่ด้านซ้าย ก็ดึงเราก็จะรู้ตำแหน่งเกียร์ของเราตอนนี้เกียร์2นะครับเกียร์2ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกียร์2นะครับถ้าลง2เรื่อยๆอย่างนี้มันก็ รอบกระปาเข้าไป 3,000 รอบแล้ว3,000 รอบแล้ว เราก็ shift เกียร์สูงบ้างก็ได้นะครับเกียร์สูงบ้างก็ได้ ก็เป็นเกียร์3ครับ อย่างนี้ครับลง3ลง2อย่างนี้โค้งรู้สึกโค้งมันเร็วไปก็ change 2อันนี้แบบไม่ค่อยได้แตะเบรกเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้เบรกเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอมาเสร็จตรงนี้ก็ change 3นะครับบางอย่างก็อาจจะลง3แตะเบรกนิดนึงช่วยก็ไม่จำเป็นต้อง change เกียร์เป็นเกียร์2เลยก็ได้ แต่ทางนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วในการลงเขาคุณใช้เท่าไหร่ด้วยนะ ถ้าคุณส่งมาเร็วลงเขานี่ตอนนี้ผมใช้อยู่47 47เข้าโค้งนี่ก็ต้องมีแตะนิดๆนะไม่งั้นก็จะเหวี่ยงเยอะหน่อย นะครับ ลงเขาถ้าเกิน60นี่ผมว่าก็ถือว่าเซียนเหมือนกันแล้วนะถือว่าเซียนแล้วนะครับลงดอยสุเทพ60นี่ก็ถือว่าเซียนถ้าลง80นี่ก็ถือว่าเซียนมากเลยนะรถต้องโอ้โหระดับรถแข่งเลยนะ ใครบอกโอ้ย80คนไม่เคย ก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าคนเคยลงดอยสุเทพก็มาลองดูมีรถอยู่แถวนี้ก็มาลองดูก็ได้ลองลงดอยสุเทพดูเดี๋ยวดูว่าความเร็วไหนของผมลงดอยสุเทพแล้วรู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับไม่เหวี่ยงรับได้อะไรประมาณนี้ นะครับ โค้งนี้เกียร์3ความเร็ว54เข้าโค้งโอ้โค้งนี้ ตวัดเยอะหักเยอะนะพูดง่ายๆ แตะเบรกนิดนึงประมาณนี้นะครับเกียร์3อันนี้ก็แตะเบรกนิดนึงเร็วไป นะครับ แล้วถ้ารถช่วงล่างดีสมดุลดีนะครับระบบเสถียรภาพนะครับเรื่องการ balance น้ำหนักของรถเนี่ยนะครับ ดีเนี่ยมันก็ไม่โคลงเคลงมากถ้ารถยิ่งโคลงยิ่งโยนมากความมั่นใจของผู้ขับขี่มันก็ ด้อยค่าลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงล่างก็จะมีผลด้วย ยิ่งลงเขาเป็นโค้งนะครับอย่างนี้ผมต้องแตะนะครับที่ดี change 2 change 2 change 2กำลังจะง่ายใช้เบรกน้อยนะครับ รอบเครื่องปาเข้าไป 3,200 รอบแล้วโอเค change 3ต่อมันก็ต้องมีครับ2 3 2 3มันไม่มีชันจัดๆถึงขั้นเกียร์1หรอกนะครับอันนั้นมันก็เกียร์1นี่มันก็โอ้โหคานเป็นเต่าเลยแสดงว่านั้นชันจัดๆเลยนะครับชันจัดๆถ้าเบรกก็มีผลด้วยนะ ผ้าเบรกของศูนย์บางครั้งก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับมันขึ้นอยู่ความเร็วไงบางคนก็อาจจะบอกว่า ของ standard มันก็เพียงพอแล้วนะไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ของตรงของแต่งเลยก็ต้องเรียนว่าก็แล้วแต่คุณขับรถความเร็วขนาดไหนไม่งั้นเขาไม่มีเบรกแต่งระดับหลักแสนบาท 200,000 บาทมาจำหน่ายหรอกบางคนเท้าเขาหนัก หรือบางคนเขาก็อยากจะหยุดฝูงม้า ด้วยความฉับไวฟุบ นิ่งสนิท เพราะคนจะขับรถ บางคนติดสไตล์ขับรถเร็วนะครับเบรกก็ต้องดีนะครับไม่ใช่โอ้โหแต่งแต่แรงม้าแรงบิดแต่งนู่นแต่งนี่รถแรงเท่านั้นรถแรงเท่านี้แต่เบรกไม่ได้แต่ง นี่ก็แย่เลย นะครับอย่างนั้นก็เอาไม่อยู่ ขนาดรถ Honda City ของผมเล็กๆอย่างนั้นก็ยังแต่งนะเบรกจานเบรก TRW ผ้าเบรกก็กูไก ก็ถือว่าโอเค นะครับหนึบขึ้นกว่าของศูนย์ไอ้ City 1.0 Turbo คันนี้ก็ผ้าเบรก Emperor ของ BM อ่ะอันนี้ก็กล้องแปลนแมงหน้านี่อันนี้ถึงดอยสุเทพ ลงเขาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ช้าเข้าไว้กันนั้นนะ เขาถ้าเขาจี้ท้ายมาคุณก็ ปล่อยเขาแซง คุณอย่าไปจี้คันข้างหน้ามากแค่นั้นแหละให้คันข้างหลังเขาอยากแซงเขาก็จะได้มีระยะเข้าไปเสียบหน้าเราได้ ลองมาลองดูนะครับลงโค้งขุนกัน เนี่ย เกียร์สองพอไหม โอ้ แย่ว่า ออกมาเพื่ออะไรออกมาหาที่จอดรถ หรือออกไปวนรถเล่น ตอนนี้มาเกียร์สับมาเกียร์หนึ่งแล้วอ่ะเกียร์สองครับ เกียร์สองโค้งขุนกันพอหรือเปล่า เกียร์สองโค้งนี้ครับเกียร์สองแตะเบรกปล่อย แตะเบรกปล่อย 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 โค้งขุนกันครับหักศอกขวา เกียร์สองครับ แตะเบรก ปล่อย แตะเบรก ปล่อยเลี้ยว โอเค ก็ลงประมาณเกียร์สอง ที่ความเร็วประมาณเนี้ย30สบายสบาย นะ มือเก่าอาจจะฟังโอ้คลิปอะไรวะเนี่ยเด็กๆเนี่ยแล้วก็ ลองคิดถึงวันที่คุณขับรถครั้งแรกบ้าง นะครับวันที่พ่อหรือแม่คุณสอนตาเหลือกอยู่เลย นะฮะบางคนมันก็พอมีประสบการณ์มันก็เลยกลายเป็น ผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ผมก็ เผื่อมือใหม่หัดขึ้นดอยเขาจะได้ ชมคลิปบ้าง แต่ถ้าผมจะลงด้วยเกียร์ดีไหวไหมนะครับ มันก็จะไวกว่าเล็กน้อยการเปลี่ยนเกียร์มันก็จะเร็วขึ้นเพราะว่าสมองกลมันก็ไม่ได้คำนวณว่าเราอยากจะลงเท่าไหร่มันเดาใจเราไม่ถูก นะครับ ยิ่งถ้านั่งคนเดียวไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ามีแบบพ่อแก่แม่เฒ่านั่งข้างหลังด้วยหรือลูกเมียนั่งข้างหลังด้วย การลงแล้วเหวี่ยงโค้งมากๆไอ้คนขับเนี่ยมัน แต่คนนั่งหลังอ่ะอ้วก นะครับประมาณนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝึกขึ้นลงบ่อยๆก็ไม่มีปัญหาอีกหน่อยลูกสาวผมเนี่ยคนถ่ายคลิปเนี่ย อีกหน่อยก็ต้อง ทางเรียบจบหลักสูตรก็ต้องมาขึ้นขึ้นลงลงดอยสุเทพเนี่ย นะครับก็ต้องผ่านวิชานี้ให้ได้ นะจะเข้าโค้งยังไงอะไรยังไง มือใหม่เวลาขับลงดอยนะครับเวลาเจอสถานการณ์รถข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคันนะครับคุณพยายามขับห่างคันข้างหน้า เพราะว่าถ้าคุณไม่คิดจะแซงเลยนะไม่คิดจะแซงเลย1เส้นทบคู่ นะครับรถติดพันหลายคันมากถ้าแซงไปนี่ก็1แซงไม่ได้อยู่แล้วเส้นทึบคู่ นะครับกับรถติดพันหลายคันคุณอย่าไปจี้คันข้างหน้านะครับคุณอยู่ห่างๆทิ้งประมาณเนี้ยทิ้งประมาณ15 เมตรเลยก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับเผื่อคันข้างหลังเขาตัดสินใจ ที่จะแซงเขาก็จะมีช่องเสียบนะครับเขาก็จะมีช่องเสียบตรงนี้ขึ้นมานะถ้าคุณไปจี้คันข้างหน้ามันก็ไม่มีประโยชน์คุณก็ใช้เบรกหนักด้วยคุณไปจี้คันข้างหน้าช่องไฟมันก็ไม่เหลือนะครับแล้วคุณก็แตะเบรกอย่างนั้นแตะอยู่นั่นแตะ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 นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับคุณรักษาระยะห่างไว้นะครับ15 เมตรบางคนบอก15 เมตรเยอะไปหรือเปล่าพี่ไม่เยอะหรอกนะครับคุณต่อให้เราไปจี้ท้ายยังไงเขาก็ต้องตามท้ายเราอยู่ดีนะครับแค่ระยะ15 เมตรเราอย่าไปบ้าจี้ตามไอ้คันท้ายที่มันกดดันมานะครับเราต้องปล่อยให้มันแซงถ้ามันกดดันมามากๆนะครับคุณต้องหย่อนความเร็วในบางจุดแต่อันนั้นประสบการณ์คุณต้องมีนะครับว่าคุณอาจจะต้องหย่อนความเร็วบางจุดแล้วตบไฟซ้าย เก็บซ้ายนิดๆนะแต่ดอยสุเทพนี่มันไม่มีซ้ายให้เก็บอย่างนี้ผมจะอาจจะเก็บซ้ายนิดๆให้เขาปาดขึ้น1คันแล้วตอนนี้รถหลังผมตามไม่มีนะครับ เวลาลงเขาแบบนี้ผมชอบตามคันสุดท้ายสบาย เนี่ยรถทัวร์เนี่ยลงมาเนี่ย20 โลนะครับเส้นทึบคู่ถ้าคุณจะตามคุณก็แตะเบรกเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละ มันก็จะใช้เบรกเยอะมากนะครับ ผม ไม่อยากจะเข้าไปข้างใน แล้วก็เปลืองผ้าเบรกด้วย อันนี้ลงด้วยเกียร์ครับเกียร์2ไม่แตะเบรกเลยก็ให้มันห่างๆเงี้ยมันดึงๆของมันเอง ให้มันดึงๆมันเองเนี่ยกระโจนเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะอะไรครับมันก็ รถเราก็ต้องไปต่อท้ายเขาอยู่ดี ขับห่างๆเงี้ยสบายผ้าเบรกก็ไม่เปลืองด้วย ดึงด้วยเกียร์อย่างเดียวก็คุณก็ใช้ประมาณนี้แล้วก็เหล่ดูกระจกขวากระจกซ้ายกระจกหลัง ต้องเหล่ดูตลอดแต่ถนนดอยสุเทพเนี่ยมันไม่มีขอบซ้ายคุณเล่นเลยนะ คุณจะไปหลบซ้ายมากอย่างตรงนี้ผมอาจจะให้คันข้างหลังขึ้นมาได้ถ้าไม่มีรถสวน ก็แล้วแต่ถ้าเขาจะแซงเขาก็ต้องหาเหลี่ยมเขาเองไอ้เราก็ต้องอย่างข้างหน้าเนี่ย CX5 เนี่ยเขาจะพยายามจะแซงคันข้างหน้าละ เด็กอ้วกเหรอเนี่ยยื่นหัวออกมาเนี่ย อันตรายนะยื่นมาต้องครึ่งตัวคันนั้น อ้วกอ้วกนะคันหลังอ้วก อ้วกก็จอดจอดเลยดีกว่า เดี๋ยวเด็กมันหลุดลงมาในคันหลังอ่ะ
อันนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ safe เราก็ไม่เลือกแซงนะครับต่อมาให้เขาจะเปิดไฟก็ตามอ้วกมาแล้วโอ้โหกระจายโอ้โห
โอ้ ย
อร่อยเลยกินอะไรไปบ้างอะ
ขอบใจนะ
<laughs> ได้คลิปเลยใช่ไหม โอ้โหข้าวโพดเป็นเม็ดเอาไว้ <laughs> โอ้โหยังกระจายอ้วกครั้งที่3อ้วกครั้งที่4อ้วกครั้งที่5โอ้โหนี่ครับ
หนูไม่ได้มอง
มองเดี๋ยวขับห่างๆนะเดี๋ยวน้ำลายติด
แปะตรงเนี้ย
ก็น่าเห็นใจคนเราก็มีภาวะนี้แหละแต่หนูยังไม่เคยอ้วกเลยฮะ ไม่เคยอ้วก
ไม่เคยเปิดออกมา
เพราะว่ากลืนอ้วกเข้าไปฮะ
ใช่
ลงถ้าคนเมารถนี่ก็ต้องเปิดกระจกขับแล้วก็อะไรโอ้มีหลายอย่างกินยาแก้เมา คันข้างหลังท้ายผมก็ยังไม่มีนะ ผมก็ขับตามเขาห่างๆก็ไม่ตัดสินใจจะแซงหรอกนะครับเพราะว่า ถ้าคุณเป็นแค่มือใหม่คุณก็ไม่ต้องแซงคุณก็ตามไปงั้นนะ20 โล30 โล40 โล50 โล นะครับเพราะถ้าเขาตีเส้นทึบคู่50 โลคุณก็ตามไปเรื่อยๆตอนนั้นถ้าคุณมีฝีมือแล้วคุณก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับบางทีตามภูเขาภาคเหนือเนี่ยตีเส้นทึบคู่เคยเจอไหมครับ50 โล10 ล้ออยู่ข้างหน้า10 ล้ออยู่ข้างหน้าขับอยู่20 กิโลเมตร50 โล20 กิโลเมตรคุณก็ลองดูแล้วกัน นะแต่ถ้าไม่มีฝีมือประสบการณ์ยังไม่ถึงก็อย่านะครับอย่า ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง ตามไม่ไหวก็จอดพักนะครับ อันนี้ผมต้องปาดอันนี้นะผมก็ปาด อันนี้ผมแค่สาธิตว่าให้ตามแค่นั้น จริงๆหลายโค้งผมก็เล่นไปนานแล้ว นี่ครับขับตามไปอย่างนี้นะครับก็ทิ้งเว้นระยะอย่างนี้ดีกว่านะครับ แซงก็แซงไม่ได้เพราะฉะนั้นมือใหม่นะก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ ยาวหน่อยครับ20กว่ากิโล ถ้าจากพระตำหนักนี่ก็20กว่ากิโลเลยนะครับขับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเส้นทึบคู่ ความเร็วอยู่ตอนนี้40นะก็ยังดีนะเจอรถทัวร์จริงๆเขาห้ามรถทัวร์ขึ้นด้วยนะแต่เขาแค่แนะนำครับ เพราะว่าไม่ชำนาญทาง หน้าฝนนี่น่าจะห้ามเลยล่ะ เพราะว่าโค้งมันเยอะ เนี่ยผมถ้าไม่คิดจะทรงจะแซงอะไรผมจะรักษา ห่างจากมาสด้า CX-5 ประมาณนี้นะครับเผื่อมีคันข้างหลังเขาตัดสินใจแหกกฎ แล้วก็เข้ามาเสียบธุระคนเราไม่เท่ากันเนาะ ผมบอกแล้วไงว่าเส้นทึบคู่ภาคเหนือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่10โล20โลบางจุด50โล นะครับคุณไปเจอ10ล้อ ช้า15กิโลเมตรขนของหนักอยู่ข้างหน้า ตามไปเรื่อยๆเนี่ยดีนะรถทัวร์ยังเร็วหน่อยนะวิ่งอยู่30กว่า นะครับ คิดดูเลยขับอย่างเงี้ยนะครับ50โล มันก็อาจจะมีการ แซงและเสียบแซงและเสียบได้ซึ่งมันก็ผิดกฎนะเข้าใจตรงนั้นเข้าใจ ใครไหวก็ตามไปครับ สถานการณ์จริงมันอยู่บนถนน เนี่ยคันท้ายเขาก็พยายามจะมาจี้ท้ายผมผมว่าไม่รู้จะจี้ทำไมนะครับตอนนี้ก็มาแล้ว นะครับเพราะว่า ผมก็ไปข้างหน้าไม่ได้นะครับผมก็ไปข้างหน้าไม่ได้เขาจะมาจี้ท้ายผมก็ไปข้างหน้าไม่ได้อยู่ดีนะผมไม่ได้แซง ยกเว้นเขาตัดสินใจแซงผม นะผมขับรถก็ต้องรักษาระยะห่างบางคนก็โอ้โหจะห่างอะไรมากมายอันนี้15 เมตรเองนะครับ15 เมตรลงเขา เอาเป็นว่าอย่ามาชนท้ายผมแล้วกันนะครับ ถ้ารำคาญมากก็ตบไฟเดี๋ยวให้ดูนะใช้จังหวะนี้ตบไฟตบไฟให้เขาแซงให้เขาแซงหน้าเขาฉีกแซง นะครับเขาฉีกแซงแตะเบรกเขาด้วย ดูนะเดี๋ยวเขาแซงแล้วเขาจะไปไหนได้เขาก็มาอยู่หน้าผมเนี่ยนะครับ เขาก็ไปไหนไม่ได้นะคือเวลาเขาขับรถเนี่ยเขามาจี้ท้ายจี้ท้ายระยะประมาณเมตร2 เมตรเนี่ยมันน่ารำคาญ นะครับพูดง่ายๆมันน่ารำคาญ มันจี้อยู่นั่นแหละจี้ท้ายเมตร2 เมตรข้างหน้ามันก็ไปไม่ได้ครับผมนะเราจะให้เราหลบไปไหนก็ทางมันลงเขาเป็นอย่างเงี้ย นะฮะ ถ้าผมไปจี้ท้ายเขานี่เขาจะหลบไหมเขาก็ไม่หลบหรอกทางมันอยู่แค่นี้ นะผมเรียกว่าผมขับมีระยะดีกว่านะครับระยะเบรก ไม่งั้นชนท้ายกันนั่นก็ เสียเวลาเสียเงินซ่อมรถเสียอะไรหลายๆอย่างเสียความรู้สึกนะครับต้องมาฟังคำแก้ตัวต่างๆนานา เพราะฉะนั้นรักษาระยะหน้าของเราใครมาจี้ท้ายเราเราก็อย่าไปบ้าจี้ตามข้างหน้าเห็นไหมเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย แล้วผมก็ไม่เข้าไปจี้ท้ายเขาหรอกเมื่อกี้เห็นเขามาจี้ท้ายผม สงสัยเขาอยากจะรีบถ้ารีบต้องแซงให้หมดขบวนครับ
สนใจ OBD2 ติดรถยนต์ ติดต่อ ที ออโต้ช็อป จังหวัดเชียงใหม่ 0873051188